ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบกับบ่าวชัยเช่นเคยนะครับ EP นี้บ่าวชัยสิพาพี่น้องมาเฮ็ดปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักจากขี้ควายเฮานะครับ แล้วก็เศษฟาง เศษอ้อยนะครับ พี่น้อง โดยการใช้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ช่วยย่อยสลายนะครับ ครับ EP <coughs> ขออภัยครับ EP นี้บ่าวชัยก็ขอสวัสดีพี่น้องเฮาเช่นเคย FC เฮานะครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ กับช่องเสี่ยชัยชาแนลนะครับ ช่องเกษตรนะครับ หรือว่าการเลี้ยงงัว การปลูกหญ้านะครับ มีหลากหลายนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ ให้กับบ่าวชัยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวชัยนะครับ ครับ มื้อนี้บ่าวชัยก็สิพามาเฮ็ดนะครับ <coughs> กองปุ๋ยหมักนะครับ ที่บ่าวชัยได้คั้นน้ำอ้อยนะครับ พี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดสองกอง หลังจากว่างเว้นงานนะครับ มาเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้จะใช้นะครับ ในครัวเรือนนะครับ พี่น้อง วัตถุดิบก็บ่มีหยังหลายครับ พี่น้อง ของที่เฮาเป็นเศษนะครับ เช่นเศษนี่ครับ เศษอ้อยนะครับ ที่เฮาหีดน้ำอ้อยแล้วนะครับ พี่น้อง มันก็เหลือเป็นพวกกากพวกซังอ้อยนะครับ บ่าวชัยก็ได้นำมาเฮ็ดปุ๋ยนะครับ หรือว่าพวกเศษฟาง เศษพวกกาบกล้วยนะครับ อันใดก็ได้พี่น้อง เศษไผ่ใบไผ่หมดน่ะนะครับ อันดับแรกเฮาสิขึ้นกองนะครับ ขึ้นกองก็คือเอาวัตถุดิบนะครับ ที่เฮาสิใช้เฮ็ด เช่นฟางนะครับ หรือว่าซังอ้อยนะครับ ขนาดความหนานะครับ ความหนาของกองชั้นแรก ประมาณ 2 เซน 3 เซนนะครับ แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดกองน้อยกองใหญ่นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เอามูลวัวนะครับ ขึ้นทับนะครับ เกลี่ยนะครับ เกลี่ยให้ทั่วๆ นะครับ กองปุ๋ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เฮาก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ รดน้ำให้ชุ่มแบบบ่าวชัยเฮ็ดนี่แหละครับ จนกว่าสิไหลเอ่อมาจั่งซี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่ครับ สารตั้งต้นนะครับ ถ้าหากผู้ใดบ่มี พ.ด. นะครับ พ.ด. 3 นะครับ เฮาก็สามารถใช้สังเคราะห์แสงหรือว่าน้ำหมักชนิดอื่นก็ได้นะครับ เอามาใส่จั่งซี้นะครับ พอเฮารดน้ำนะครับ กองปุ๋ยให้ชุ่มนะครับ ให้เปียกเลยแหละนะครับ หลังจากนั้นเราก็สิมาหดนะครับ หรือรดราด <coughs> ขออภัยครับ นี่เป็นคอเสียงแห้งอากาศเปลี่ยนนะครับพี่น้อง ก็เลยคันคอนิดหน่อยนะครับ หลังจากเฮาหดน้ำนะครับ ให้ชุ่มนะครับพี่น้อง ทีนี้เราก็จะมารดราดด้วยน้ำหมักเรา นี่นะครับ วิธีการรดนะครับ รดให้ชุ่มเปียกๆ มาลักษณะนี้นะครับพี่น้อง <coughs> หลังจากนั้นนะครับ บ่าวชัยก็สิได้นำน้ำหมักนะครับ สังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงเฮ็ดไว้นะครับ น้ำหมักครอบจักรวาล บ่ต้องไปซื้อนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวชัยหลักๆ ก็สิใช้น้ำหมักสังเคราะห์แสงนี่แหละครับ นะครับ รดให้ทั่วนะครับ รดให้ทั่วกองปุ๋ยนะครับ เพื่อช่วยในการย่อยสลายนะครับ แล้วก็รับลดกลิ่นเหม็นนะครับ กลิ่นเหม็นก็สิซ่อยในการบ่ให้มีแมลงวันนะครับ มาไข่ใส่ ถึงเพิ่นมาไข่ใส่ได้มันก็ฝ่อนะครับ เพราะว่ามันเกิดกระบวนการหมักนะครับ เกิดกระบวนการหมักของปุ๋ยนะครับ บ่ว่าสิเป็นไข่ด้วง บ่ว่าสิเป็นไข่แมลงวันนะครับพี่น้อง ก็บ่สามารถสิมาไข่ใส่กองปุ๋ยเฮาได้ แม่นไข่ได้ก็บ่ออกโตนะครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำหมักกับปุ๋ยนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดกระบวนการคือการหมักนะครับ เฮ็ดให้อ้าวหรือว่าร้อน ขนาดมือเฮาเอาเข้าไปตอนที่เพิ่นเฮ็ดกระบวนการหมักนะครับพี่น้อง ก็ยังร้อนเลยครับ ภาษาหยังไข่แมงวันไข่ด้วงนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ เขาถึงบอกว่า การที่เฮาสิเฮ็ดปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนี่ บ่แม่นว่าสิไปใส่ได้เลยนะครับพี่น้อง เราต้องมีการหมักก่อนนะครับ หมักก่อน ค่อยเอาไปใส่พืชผักเฮานะครับพี่น้อง ถ้าเฮาบ่หมัก ก็สิเฮ็ดให้ด้วงไปไข่นะครับ ทำลายผลผลิตเฮานะครับ ของพี่น้องชาวเกษตรกร ถ้าเฮ็ดสูตรนี้นะครับ เฮาก็สิได้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์แท้ 100% นะครับ ไว้จะใส่ กองนี้ก็สิได้อยู่ประมาณ 5 สอบนะครับ กองยาวๆ นี่แหละครับ ได้ประมาณ 5 สอบ ที่บ่าวชัยเคยเฮ็ดทุกเทื่อ ถ้าว่างก็ได้เฮ็ดนะครับ บ่ว่างก็เอาทิ้งไว้จนกว่ามื้อใดสิว่างพู้นแหล้วพี่น้อง ค่อยเฮ็ด การทำเกษตรนะครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดมื้อเดียวนะครับ เมื่อยก็เซานะครับ เฮ็ดตามศาสตร์พระราชาเพิ่นบอกนะครับ อย่าไปเฮ็ดให้มันเกินตัวเจ้าของ เฮ็ดเท่าที่เราทำได้นะครับ แล้วชีวิตเฮาสิมีความสุขนะครับ เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับ เฮาอย่าไปดิ้นรนมันหลายนะครับ อยู่จั่งใดบ่มีหนี้นะครับ มีอยู่มีกินนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ นี่แหละครับ กระบวนการนี้เฮาก็หมักถิ่มไว้นะครับ ถ้าเฮาสิเร่งนะครับ 15 วันนะครับ เฮาก็มากลับกองเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาบ่รีบ เฮาก็ถิ่มไว้จั่งซี้ เฮาก็มาเจาะนะครับ เหมือนสูตรแม่โจ้นะครับ เหมือนสูตรแม่โจ้ผมก็เคยเฮ็ดอยู่ เพิ่นสิใช้ไม้นะครับ ไม้แทงนะครับ เป็นรูนะครับ แล้วก็อัดน้ำสายยางเนี่ยเข้าไปให้เต็มจนกว่าจะว่าน้ำสิไหลออกมาจากกองปุ๋ยหมักนะครับ เฮ็ดจั่งซี้นะครับ ซุมื้อ ประมาณ 30 วันหรือ 60 วัน 60 วันนะครับ ปุ๋ยสิย่อยสลายไปเองนะครับ เพิ่นก็สิเกิดกระบวนการหมักนะครับ พวกแก๊สความร้อนก็สิออกนะครับ ออกมาในช่องที่เฮาเฮ็ดนะครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็เฮาเจาะอ้อมกองปุ๋ยนะครับไว้ เฮ็ดสูตรแม่โจ้ก็ง่ายคือกันครับ แต่ว่าใช้เวลาโดน แต่ว่าถ้าเฮาฟ้าว เฮาก็เฮ็ดแบบสูตรกลับกอง 15 วันนะครับ สูตรกลับกอง 15 วันนะครับพี่น้อง ก็สิได้ปุ๋ยหมักมาใช้ รวมกันก็สิเป็น 30 มื้อนะครับ สูตรฟ้าว สูตรเร่งด่วนนะครับ แค่นี้ก็ได้ปุ๋ยหมักใช้แล้วครับ บ่ต้องไปซื้อปุ๋ยนะครับพี่น้อง จั่งใดเฮาก็มีฟางนะครับ มีเศษใบไม้ใบหญ้าเฮานะครับ มาเฮ็ด ขี้งัวเฮาก็มี บ่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับ แต่สิซื้อก็ซื้อให้มันน้อยที่สุดนะครับ อันใดที่เฮาเฮ็ดบ่ได้นะครับพี่น้อง ครับ บ่าวชัยก็บ่มีหยังหลายนะครับ มีหยังดีๆก็อยากมาแชร์นะครับ มาเว้าสู่กันฟังนะครับ ก็เรียนรู้ไปนำกัน บางครั้งบางคราวนะครับ บ่าวชัยอาจพูดผิดนะครับ อาจสิมีคนที่ฮู้กว่านะครับ ก็มาเรียนรู้นำกันนะครับ คือ มีหยังก็ทักแชททักไลน์มาได้นะครับพี่น้อง ครับ บ่าวชัยยินดีรับฟังนะครับ เกี่ยวกับด้านการเกษตรหรือว่าปศุสัตว์นะครับ พบกันใหม่นะครับพี่น้อง EP หน้านะครับ บ่าวชัยสิพามาเบิ่งมาเฮ็ดอีหยังนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ คิดฮอดกันแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ มีหยังดีๆก็มาเล่าสู่กันฟัง สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องนะครับ FC ของบ่าวชัย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะครับ บ่ต้องเอาหลายดอก เอาแค่ 6 ล้านก็พอนะหัวหน้า เฮ้ย ขออภัยครับเด้อพี่น้อง ถืกเดือนละคนนะครับพี่น้อง หรือว่างวดละสองคนนี่ก็ ประเทศไทยเฮาก็สิบ่มีคนจนนะครับ ก็สิมีแต่คนรวยนะครับ ก็สิได้เบิดหนี้เบิดสินกันทุกคนนะครับ บ่าวชัยเป็นกำลังใจให้ครับ ครับ สุดท้ายนี้บ่าวชัยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ พบกับบ่าวชัย EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ